สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำพริกกระเทียมจีน ไว้เป็นน้ำจิ้มนะคะ วัตถุดิบต่างๆ แอดมินก็จะขึ้นไว้ให้ดังนี้เลย ไว้ตรงหัวข้อเรื่องนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ถ้าใครจะเอาไว้ผัดก็ใส่น้ำมันได้เยอะกว่านี้ค่ะ ใส่พริกหอม ใส่ลูกกระวาน ใส่อบเชยโป๊ยกั๊ก ใส่ลูกผักชี ใส่ใบกระวาน แล้วก็ยี่หร่า จากนั้นก็ระวังนะคะ มันจะกระเด็น คนให้มันจมลงไปในน้ำมัน จากนั้นใส่ต้นหอมกับผักชีลงไปค่ะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนต้นหอมกับผักชีมันมีสี ออกน้ำตาลน้ำตาล เพราะว่ามันเริ่มสุกแล้ว จากนั้นปิดไฟ นำไปกรอง กรองเอาแต่น้ำมัน แอดย้ำนะคะ ถ้าใครจะเอาไว้ผัดให้ใส่น้ำมันเยอะๆได้ค่ะ แต่วันนี้แอดมินจะทำเป็นน้ำจิ้ม ก็เลยใส่น้ำมันน้อยหน่อย ผัดใส่พริกลงไปผัด ปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลค่ะ จากนั้นก็จะนำกระเทียมปั่นใส่ลงไป ผัดไปเรื่อยๆจนพริกสุก กระเทียมสุก ชิมรสดู ได้รสที่ถูกใจก็เอาขึ้นใส่ภาชนะ หรือจะใส่ไว้ในขวดโหลก็ได้ เอาไปจิ้มกับอะไรก็อร่อยค่ะ